สวัสดีครับ มื้อนี้ครับพาเพื่อนๆนะครับ มาดูแลเก้าอี้ตัดผมนะครับ เวลาเราใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเก้าอี้เก่าเนาะ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะ ฟืดนะครับ เวลาหมุน หมุนรอบตัวเองนะครับ มันสิมีเสียงดังนะครับ หมุนไปแล้วมันรู้สึกว่ามันฝืดๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ เอานี่มันสิดังแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีเสียงนะครับ เพราะว่า เพลาในการเชื่อมต่อนะครับ ของ ระหว่างแผ่นนั่ง แผ่นไต่นะครับ กับโต๊ะเก้าอี้ มันมีความฝืดมันสนิมมันจับนะครับ ทีนี้เราก็มา มื้อนี้เรามาบำรุง รักษาดูแลนะครับ ให้เขาคล่องตัวนะครับ จะได้ หมุนสะดวกสบายนะครับ เวลาใช้งานนะครับ มื้อนี้ เราก็ถอดเบิ่งนะครับว่ามีหยัง ก็ถอดเบาะออกเลยนะครับ ถอดเบาะออก ส่วนมากเขาสิฝืดหม้องนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆนะครับ ครับหลังจากที่ผมถอด ออกแล้วนะครับ ส่วนมากเข้าหม้องนี้นะครับเพื่อนๆ หม้องนี้นะครับ หม้องนี้เขาสิเป็น สนิมจับนะครับ ใส่ไปเรื่อยๆ ที่นี่เราต้องหาน้ำมันนะครับ โดยการใส่น้ำมันเครื่องครับ มาหยอดนะครับ หยอดหม้องนี้เพื่อให้เขา หมุนโตคล่องขึ้นนะครับ แล้วก็มาหยอด หม้องนี้นำนะครับ จุดนี้นะครับ เห็นบ่ครับ นะครับ มองที่เขาเคลื่อนคือจุดนี้ต้นจุดหนึ่งนะครับ หยอดมองนี้นำนะ ปาเข้าไปหยอดเบิ่งนะครับ เขาก็ใส่ ขวดน้ำมันเครื่อง ที่เหลือจากใช้งานนะครับ เป็นน้ำมันเครื่อง มอไซค์นะครับ มา เทใส่ เขาก็ได้มาแล้วนะครับ เอามาหยอดเลยครับ หยอดไปเลยนะครับ นี่น้ำมันเครื่องมอไซค์นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ห้องหยอดแล้วครับผมหมุน เดี๋ยวผมแกะไว้ก่อน หมุนนะครับ หมุนดูนะครับนี่ ครับ แล้วก็มาหมุนเบื้องนี้ครับโดยผมหยอดเบื้องนี้นะครับ หยอดชุดนี้นะครับ พยายามหมุน แล้วหยอดอีกนะครับนี่ ใช้น้ำมันเครื่องนะฮะที่เหลือใช้นะครับมาหยอดนะครับ แล้วก็หมุน ดูนะครับ เขาหมุนคล่องนะครับ เขาหยอดด้านล่างนั่นนะครับ ว่า เสียงเงียบเลยนะครับทีนี้เสียงเงียบเลย ครับก็ประกอบไว้เก่า ครับนี่ก็คือการบำรุงรักษานะครับเก้าอี้ ตัดผมนะครับที่เก่าแล้วนะครับ เวลาใส่นานๆนะครับจะมีความฝืดครับอาจจะหมุนขยับ ใช้งานแล้วฝืดนะครับเราก็เอาน้ำมันเครื่องเก่านะครับมาหยอดตรงนี้นะครับ มันเครื่องจักรยานมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือรถยนต์นะครับมาหยอดนะครับ เราก็จะได้หมุนคล่องนะครับ สบายนะครับ ก็เราก็ประกอบเข้าที่เหมือนเดิมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับ กับการดูแลรักษาเก้าอี้ตัดผมของเรานะครับ